สวัสดีครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องมือในการใช้พัฒนาเว็บไซต์ด้วย WordPress กันนะครับผมซึ่ง แน่นอนครับถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เคยใช้ WordPress หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับ WordPress มาก่อนเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้ว WordPress เป็น ระบบ ซี เอ็ม เอส ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในหลายๆเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็สามารถสร้างได้สร้างเว็บไซต์ได้ได้หลายๆรูปแบบนะครับด้วยธีมหรือปลั๊กอินอะไรต่างๆนะครับผมแต่ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับผมที่มันน่าจะช่วยเสริมหรือ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักพัฒนานักเว็บทำเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับผมโดยที่จะแนะนำเป็นตัวชื่อก็คือชื่อ LocalWP นะครับผมหรือ Local WordPress Development Tool นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น tool ตัวหนึ่งที่ ถูกออกแบบมานะครับผมให้สามารถหนึ่งเราสามารถ create เว็บไซต์อยู่ในเครื่องออยู่ใน local ของเราเครื่อง local ของเราเลยนะครับผมซึ่งจะสามารถสร้างได้หลายๆไซต์โดยที่ตั้งได้ว่าโอเคแต่ละไซต์เนี่ยมี มี การตั้งค่าแตกต่างกันยังไงอะไรอะไรไงบ้างครับอย่างเช่นให้มีก็คืออย่างเช่นใช้เว็บไซต์เป็น คนละแบบกันบ้างล่ะหรือ Database คนละอันกัน พี เอช พี เวอร์ชันไหนอะไรยังไงนะครับผมซึ่งพวกนี้ก็สามารถไปตั้งได้นะครับผม ทีนี้พอไปตั้งเสร็จปุ๊บก็สามารถทำระบบ Connect นะครับผมก็คือการที่เอา การตั้งค่าทั้งหมดของของเราเนี่ยครับผมที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยขึ้นไปในใน hosting ที่เราใช้บริการอยู่บนเว็บไซต์จริงๆ หรืออถ้าเรามีการเชื่อมต่ออยู่เนี่ยก็สามารถเอา pool ที่บนเว็บไซต์เนี่ย pull มาใส่ในเครื่อง local มาเพื่อมาลองพัฒนามาออกแบบอะไรต่ออะไรของเราได้นะครับผม พวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าจะ มันใช้กันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ เอาละครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับหน้าตาหน้าตาเริ่มต้นมันก็จะถามว่าให้สร้าง Account อะไรยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่ไม่ไม่ขอสร้าง Account ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเป็น Account ทุนอ่าเป็น Account จำลอง ทีนี้เวลาการสร้างนะครับ ผมก็เนี่ยครับหน้าแรกก็จะมีถามว่าอ่ามีเรามี local site อะไรบ้างนะครับผม connect ก็คือจะเป็น connect นะครับไปหา host บริการ hosting ซึ่งตอนนี้ตัวอ่า host อ่า local นะครับโปรแกรม local เนี่ยสามารถ เชื่อมต่อบริการ hosting อยู่ สอง เจ้านะครับ ก็คือ ดับเบิลยู พี Engine กับ Flywheel นะครับ ในอนาคตไม่แน่ใจว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าก็จะมีมาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ add on add on ก็จะเป็นพวก add on ต่างๆ ที่เราสามารถ ติดตั้งนะครับเพื่อมาเสริมการใช้งานของเราได้นะครับ ซึ่งปกติเราจริงๆ เราก็แทบไม่ได้ติดตั้งอะไรนะครับผม แล้วก็มี support ก็ติดต่อฝั่ง support อะไรไง อันนี้ผมผมก็จะข้ามๆไปแล้วกัน มาหลักๆเลยคือเราจะมาสร้างไซต์กันนะครับ ก็กด create new site นะครับ ทีนี้ตั้งชื่อไซต์นะครับผม ทีนี้ผมก็จะตั้ง W localwp demo แล้วกันนะครับผม อันนี้ผมจะขอตั้งเป็น ดับเบิลยู ที demo ทีนี้ advanced อ่าพวก advanced option เนี่ยเราสามารถตั้งได้ advanced option ของเราจะมีอะไรบ้าง เช่น local site domain นะครับผม domain เราจะเป็น domain ชื่ออะไร อันนี้เขาก็เขาก็จะใส่ไว้ให้อะไรอย่างนี้ เราจริงๆเราสามารถกำหนด domain ได้นะครับผม แล้วก็ ผ่านนะครับไปหา โฟลเดอร์ไหนนะครับในโฟลเดอร์ของคอมเรานะครับ แล้วก็ create site for blueprint blueprint เนี่ยอ่า blueprint นี่ก็อันนี้เราเราจะตอนนี้เรายังไม่มี blueprint นะครับ เป็นการสร้างใหม่ดังนั้นก็ไม่มี blueprint อะไร นะครับผม เมื่อพร้อมแล้วก็กด continue ได้เลยนะครับผม แล้วก็ environment ก็คือระบบพวก พี เอช พี เวอร์ชันอะไรต่างๆ My อ่า MySQL ฐานข้อมูล web server อะไรอ่าเราจะเลือกเป็นอะไร ซึ่งก็มีให้สอง choice ก็คือ prefer หรือจะ custom custom นี่ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรอันไหนอะไรอันไหนบ้างนะครับผม ซึ่ง ถ้าให้ผมแนะนำก็คือสำหรับก็ขึ้นอยู่ว่างานที่เรากำลังทำเนี่ยพอตอนที่เอาขึ้นไปในระบบของลูกค้าหรือของของของ production จริงๆเนี่ยเราอยู่บนตรงไหนครับ ก็จะแนะนำว่าให้ให้เลือกอันที่เราเราเราตรงกับตอนขึ้น production ละกันนะครับผมแต่ปกติเลยก็คือเป็นผมผมก็จะเลือก prefer ไว้ก่อนง่ายกว่า แล้วก็มาสลับสลับทีหลังอะไรทีหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็น prefer ไป นะครับผม add site อันนี้เราก็ใส่ username ไปอ่าปกติก็ผมก็ใส่ admin ไป admin password อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับผม แล้วก็อ่า admin password อะไรอย่างนี้อ่าผมก็จะตั้งเป็น admin นะครับผม Technolista อันนี้เราเป็น branding ของเรานะครับก็นั่นแหละ branding ของผมกัน อ่าแล้วก็เขาก็ถามว่าเออ WordPress นี้จะเป็น multi site หรือเปล่านะครับผมซึ่ง อ่าก็อยู่ที่ว่าเราตั้งจะตั้งว่าจะเป็น multi site หรือเปล่า multi site ของ WordPress อันนี้ก็ไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่า multi site ของ WordPress คืออะไร แต่ให้เข้าใจง่ายๆคือการที่เราทำไซต์หนึ่งไซต์แต่ว่ามันมีไซต์ย่อยๆข้างในอ่าเป็น website ย่อยๆอีกต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง สำหรับงานทั่วๆไปนะครับถ้าเป็น website portfolio showcase บริษัทอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็น multi site แต่ถ้าเกิดแบบมีพวกสาขาย่อยๆ หรืออะไรพวกนี้ก็จะอาจจะมีซึ่งประเด็นคือจะมีให้เลือกระหว่างเป็น sub directory ก็คือ แบ่งกันด้วยว่าโอเคเป็นโดเมนชื่ออย่างเช่นสมมตินะครับ company dot com แต่ละไซต์จะแบ่งเป็น company dot com slash สาขา branch หนึ่งแล้วก็ตามต่อด้วยลิงก์ต่างๆ อะไรอย่างนี้ หรือถ้าเป็น sub domain ก็จะเป็น branch หนึ่ง company dot com แล้วก็ตามด้วย path ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ผมตั้งว่า no ไปก่อนสร้างไซต์เลยนะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะทำการ provision service อ่าก็คือติดตั้งอะไรพวกนี้ต่างๆ พอติดตั้งอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บใช่ครับเดี๋ยวก็ เราก็จะได้ อ่า เราก็จะมันก็จะทำการติดตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็จะสร้างลิงก์นะครับผมซึ่งอันนี้ก็แนะนำนี่คือมันจะมีการถามถึงตัวอ่าอะไรอะ permission firewall อะไรนิดนึงในในในเครื่องถ้าเป็นเครื่อง Windows นะครับผมนะครับ มันจะถาม permission นิดนึง ก็ต้องตอบ permission ไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะทำการใส่ WordPress เข้าไปพอใส่ WordPress เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมเราก็สามารถเข้าเข้าสู่ WordPress ด้วยด้วย ยู อาร์ แอล ที่ที่เราที่มันระบุไว้นะครับผมก็คือเนี่ยครับมันจะเป็น ยู อาร์ แอล อ่า localwp demo local นะครับผมที่ผมทำไว้นะครับนี่มันก็เสร็จแล้วนะครับผมเราสามารถกด Open Site เนี่ยเพื่อเข้าไปในเว็บของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทับกับกด Open Site นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันในเว็บของเรากันนะครับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับมาแล้วครับ อันนี้นะครับผม ก็นี่ครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ชื่อ LocalWP อ่านี่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วย local ตัวนี้นะครับผมก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับผมย้อนกลับมาเมื่อกี้นะครับผมก็จะให้ดูอีกนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดอ่าสังเกตดีๆ คือเรามีกระทั่งตัวอ่ากดลิงก์ไปหาแอดมินนะครับผมก็จะเข้ามาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ใส่แอดมินที่เราระบุไปนะครับผมเป็นหลังระบบหลังบ้านนะก็เข้ามา WordPress ปกติแหละนี่เห็นไหมครับผมก็จะเหมือน WordPress เลยทุกอย่างทั้งรวมทั้ง ยู อาร์ แอล ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะพร้อมทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับทีนี้จะสังเกตนิดนึงคือตอนนี้เว็บเว็บเนี่ยมันจะเป็นเป็นไม่ใช่เป็น เอช ที ที พี เป็น อาร์ เอส นะครับผมเป็น เอช ที ที พี ธรรมดา เราสามารถจริงๆเราสามารถปรับได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวอันนี้ให้ดูนะครับขึ้นมานะครับผมเนี่ยครับอันนี้เราก็จะปรับ trust ได้นะครับ trust local เอ่อ trust trust ตัว เอส เอส แอล ตัวนี้นะครับผมเพื่อให้เปิดมาเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับผมเดี๋ยวเรากดเป็นไซต์อีกทีหนึ่งคราวเนี้ยเข้าไปด้วย เอช ที ที พี เอส นะครับผมเดี๋ยวนะครับผมอันนี้เราจะเข้าด้วย เอช ที ที พี เอส นะครับเนี่ยอ่าเนี่ยก็เข้าไปด้วย เอช ที ที พี เอส ได้แล้วแต่ว่าครับเป็นรูปกุญแจตัวนี้นะครับผมเหมือนกันนะครับผมผมก็จะเข้าด้วย เอช ที ที พี เอส แล้วก็เรา trust certificate ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เท่ากับว่านี่ก็เป็นการจำลองอ่าว่าเออเราสามารถเข้าด้วย เอช ที ที พี เอส ได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเว็บการสร้างเว็บไซต์ด้วย LocalWP นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะจะเหมาะมากนะครับ ในการที่แบบเอ้ยเราทำระบบอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ทำบนเครื่องเราก่อนอะไรอย่างนี้ มันก็จะมี tool ที่อ่าที่เราเราสามารถเข้ามาใช้ได้ก็คือการที่เอาเนี้ยครับทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปใน ในในใน production จริงๆเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ขั้นตอนพวกนี้จะมามาแนะนำกันนะครับในการที่เอ้ยอ่ะเราทำทุกอย่างบน บน LocalWP เนี่ยแต่เราอยากเอาเว็บขึ้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ค่อยเป็นวิดีโอถัดๆไปละกันนะครับผมหลักๆเลยนะครับ อ่าอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำมากๆคือ One Click Admin บางทีเราขี้เกียจเสียเวลาจำ admin นะครับผมจำจำรหัสเนี่ย One Click เราสามารถเปิด One Click Admin ได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะผม log out ออกก่อนปกติอ่าปกติผมต้อง sign in เนาะใช่ไหม อ่าปกติผมต้อง sign in อย่างนี้ใช่ไหมครับผม นี่ปกติเนี่ยผมต้อง sign in ถ้าผมกดเข้ามาเนี่ยต้อง sign in ทุกครั้งซึ่งอันนี้ประเด็นคืออ่าเดี๋ยวตอนตอนนี้ผม refresh แล้วมันผมไม่ได้ log in อะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติอ่าผมเปิดตัว ตัว one click admin เนี่ยแล้วผมกดตัวนี้นะครับผมอ่าตัว admin เนี่ยพอกด admin มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่ หน้า admin เลยโดยไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลากรอก username password เลยอันนี้ก็จะช่วยลดเวลาได้ระดับหนึ่งแทนที่เราต้องมานั่งจำรหัส username password ของ admin ของแต่ละไซต์แต่ละไซต์เนี่ย อันนี้ก็จะช่วยลดลดเวลาในการพัฒนาได้เยอะเลยครับผมอันนี้นะครับ เอาละครับก็อันนี้ก็โดยรวมเราก็จะอ่า อืม เขาเรียกอะไรอ่ะก็แนะนำเรื่องของการใช้งานนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวโทษทีครับผิด วิธีการใช้งานนะครับของของตัวตัว LocalWP นะครับผมเบื้องต้นในการสร้างไซต์ในบน local นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือหลักเลยที่ผมจะมาใช้ในการอ่าอ่าใช้สำหรับการพัฒนา WordPress สอนสอนสอนอ่าเราทำวิดีโอสอนในในวิดีโอถัดๆไปนะครับผมว่าทุกอย่างจะอยู่บน local ตัวนี้นะเพื่อนๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยตัวนี้เข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมันไม่ได้มีเว็บจริงๆนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อน นะครับ โอเค ก็คร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ วิดีโอหน้าเนี่ยก็จะเราจะมาเล่าผมก็จะมา สอนเรื่องพื้นฐาน WordPress นิดนึงนะครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้ ปลั๊กอินแล้วก็ธีมที่ ตอบในวิดีโอถัดๆไปก็จะเป็นเรื่องของการสอนว่าเอ้ยเราจะทำโคลน หน้า website ของแต่ละของของแต่ละเจ้าเนี่ยถ้าเราถ้าเราต้องการโคลนเนี่ยวิธีใช้แต่ละแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นของ Element ของการทำ Elementor การใช้ Elementor plugin อย่างเงี้ยครับหรือธีมอย่างเงี้ยเราทำยังไงอันนี้ก็จะลงรายละเอียดไปทีละอันทีละอันเป็นเป็นเวิร์กช็อปให้ดูสดๆนะครับผมอันนี้ก็ เป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนที่เรามารับชมนะครับไว้โอกาสหน้าผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ